งานน้องเต๋าอโนไทยอเนกราช และน้องไอเฟลลูกแม่ฟาง ได้เลย พระเอกผู้นำทีมงานรับบทเป็นทาราสหายรักของศักริน ชมการแสดงไปเรื่อยครับ ในท้องเรื่อง แค้นเสน่หา
ผม ขอ กราบ งาม จากสอน รามเหมือนลูกหลาน ไหว้พี่น้อง ไหว้เจ้าของงาน สอนรามนาน จะมาเล่น แสดงดี โปรดชมด้วย นึกว่าช่วย ให้ผมดี ถ้าหากแสดงเต็มที่ ก็ช่วยชี้ ให้เห็น ถ้าบกพร่อง ท่านต้องเตือน พี่น้องเสมือนพ่อแม่ ถ้าหากแบงอ่อนอ่อนแอ ก็จงดูแล อย่าเว้น ถือว่าเป็นบุญ ให้หนุนตัก หวังเป็น ที่พัก ร่มเย็น
หนู มา สร้างสรรค์ งานศิลป์ ลิเก จาก ถิ่น อยุธยา หวังจะสืบสาน งานของนา เราเป็นชีวา อ่อนอ่อน ท่านมีสีห้อง หัวใจ จงเปิดเอาไว้ หน่อยก็ได ถ้าเจอเพชรรอง จงเปิดอะไร หนูขอกราบ เสียงก่อนฟังชื่อเพชรรอง สักคนหนึ่ง เอาไว้ คิดถึง ก่อนนอน สวัสดีครับพี่น้อง ฮัลโหล ฮัลโหลอะไร
ขอบคุณนะครับคุณชาดอนวัดเสียงหวานนะฮะ
คุณ การที่แก
คืนนี้รายการลิเกแล้วอะไร
นักเรียนกุไล
คืนนี้รายการลิเกสอนรามขอสี่กูดบอดอะไรเนี่ย
อ่ะน้องฟุก น้องฟุกร้องว่า
ไอ้น้องโฟก ติติวมโนสัมโมทนี
อ๋อนี่ มาดิ
ด้วยสุนทรียรส
วัด
ขอไว้พรเป็นก้อนสด
วัด
ให้ท่านทั้งหมดอย่านายแดง
แรง
ข้าวของมันแพงเสียทุกประเภท
แม่
แต่สอนรามน้ำเพชรไม่แพง
แรง
เออ เสียงดีนะเนี่ยเสียดายอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
ไม่หันหน้าเข้าหาคนดูซะนะ
เอาหันหน้าหาคนดูก็เขินนะดิ
อ๋อเหรอ
ไปนู่น
นะครับ เก่งมากขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ดวงครับ
ฉากนี้ประกิตออกแล้ว เอ๊ คึกวันนี้คึก
ขอบคุณพี่แหม่ม
คึกได้ไงนอนตั้งแต่8 โมงเช้าจนทุ่มครึ่งมันยังไม่ตื่นเลย เพิ่งจะตื่นเมื่อกี้นี้ อ๋อขอบคุณครับ พารา เพื่อนรัก